ทำไมลองใช้มาหลายแบรนด์แล้ว แต่เปิดใจให้กับด็อกเตอร์มาสเตอร์แล้วหลงรักด็อกเตอร์มาสเตอร์ค่ะ
ผมร่วงเยอะมากๆค่ะคุณหนิงเกิดจากการที่ก้อยคลอดน้อง
อ่า อ่า
แล้วปั๊มนมหนักมากๆเวลาสระมันร่วงออกมาแบบ
เออทำไมทำไมหนิงลืมความรู้สึกนี้อ่ะเออใช่จริง ๆ ด้วย
มันร่วงแบบต่อเนื่องมากๆคือกำกำแบบสระออกมาแต่ละครั้งมันเป็นกำกำจนรู้สึกแบบไม่อยากสระผมจากคนเคยผมสวยอะค่ะพี่หนิงมันมันเหมือนกับว่าเราเราจิตตกเราเป็นเหมือนโรคซึมเศร้าไปเลยก็ว่าได้เพราะว่าคนรอบข้างเริ่มทักตอนแรกอะแบบไม่ได้อะไรสระผมไปแบบยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากเราก็ถ่ายคลิปเก็บเก็บไปเรื่อยๆว่าเราได้ผลอะไรปุ๊บพอเปิดตรงเนี้ยขึ้น
อ่า ค่ะ ลูกผมใช่ป่ะอ่า
ลูกผมขึ้นมาตกใจมากเพราะเรา
โอ้ยดีใจมากนะขนาดมันมาฝอยๆด้ว่ยนะงั้นก็คือตอนนี้คุณก้อยใช้ทั้งหมดสี่ตัวนี้เลยชอบตัวไหนมากที่สุด
ใช ใช่ค่ะ ถ้าให้เลือกเลยอ่ะชอบสองตัวนี้
อ่ะเหมือนหนิงเลยเห็นป่ะ
แล้วตัวเนี้ยพอกินเรารู้สึกว่าผมอะมันแข็งแรงขึ้นพี่หนิงใครมีปัญหาผมร่วงจากเรื่องแบบเป็นการหลังคลอดของแบบเอ่อคลอดน้องนะคะตัวนี้ก็บอกเลยว่าก้อยเคยลองมาหลายตัวแล้วไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาตรงนี้จัดไปเลยทั้งเซตแบบนี้รับรองค่ะแล้วผมจะกลับมาสวยเหมือนก้อยได้แน่นอนค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ